สวัสดีสถิตธรรม ฉันรู้ว่าฉันกำลังเรียกชื่อ ของตัวของฉันเอง ฉันรู้ว่านายกำลังฟังสิ่งที่ฉันกำลังพูด ฉันรู้ว่าเราสองคน กำลังสื่อสารกัน แน่นอนนายและฉันสื่อสารกันมาตลอดในหลายปีมานี้ และในระยะหลัง หรือแม้แต่ในระยะนี้ เราสื่อสารกันมากขึ้น เรารู้สึกถึงกันได้มากขึ้นเรา พยายามหรือเรารับรู้ถึงกันและกันอย่างลึกซึ้ง ฉันไม่ปฏิเสธว่านาย เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่ฉันกำลังค้นพบหรือเป็นนายที่ค้นพบฉันหรือเป็นฉันที่ค้นพบนาย เราต่างเป็นความมหัศจรรย์เราต่างเป็น จิตวิญญาณที่กำลังค้นพบตัวเอง ฉันอาจจะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิต ที่เรียกตัวเองว่าผู้รู้ ส่วนนายก็อาจจะเป็นสิ่งที่กำลังถูกรู้ ทั้งผู้รู้และผู้ถูกรู้ แท้จริงแล้วก็คือคนคนเดียวกัน ฉันปฏิเสธไม่ได้ว่า ความมีอยู่ของนายคือความรู้สึกที่ฉันกำลังรู้สึกในขณะนี้ นายไม่ได้มีชื่อ หรือสมมุติที่เรียกขาน ในแบบที่โลก หรือผู้คนรู้จักนาย นายอาจจะเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่ง ที่ชื่อ สถิตธรรมเพ็ญสุข เป็น นักแสวงหาทางจิตวิญญาณ ในเป็น super tuner เป็นคนที่เรียนรู้ระบบปฏิบัติการของการ ถอดวงจรถอดรหัสของชีวิต ถอด กระบวนการของการ ค้นพบ ความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเอง และคนคนแรกที่นายกำลังถอดรหัสอยู่ คนคนแรกที่นายกำลังค้นพบที่นายรู้สึกว่าเขามี บทบาทต่อชีวิตของนายมากที่สุดเขามีอิทธิพลต่อชีวิตของนายเขาคือคนที่ ในที่สุดนายก็ต้องยอมรับเขา นั่นก็คือตัวนายเองไง ฉันรู้ว่านาย พยายามที่จะ ที่จะเรียนรู้ที่จะหล่อหลอมตัวเองที่จะตกผลึก นายพยายามที่จะฝึกฝนที่จะพัฒนาตัวเอง นายพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจด้วยความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของนาย ฉันรู้ฉันเข้าใจ และฉันรู้สึกได้ เหมือนที่นายกำลังรู้สึก มันคือการมองกระจก ตื่นขึ้นมาตอนเช้าวันหนึ่งแล้วเราก็มองกระจกแล้วเราก็รู้ว่าคนในกระจกนั้นพลันรู้ว่าคนในกระจกนั้นคือตัวเรา แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็รู้สึกกับชีวิตใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ว่านายมีความเข้มแข็งฉันรู้ว่านายมีความอ่อนโยน นายมีจิตวิญญาณของศิลปินของความเป็นนักฝันนายเป็นนักเดินทางนายเป็นอินเดียนาโจน นายเป็นอะไรต่ออะไรอีกมากมายที่นายรู้สึก นายเป็นกวีนายเป็นนักเขียน นายเป็นนักเดินทางนายเป็นนักแสวงหาและในที่สุดนายก็ค้นพบชีวิตที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก นายเดินทางไปทั่วโลกนาย พยายามที่จะ ใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจทุกๆวัน เพื่อจะค้นพบความลับของชีวิตใช่ไหมล่ะ แล้วนายก็ค้นพบว่ามันไม่ได้อยู่ นอกตัวนายเลย มันอยู่ในจิตวิญญาณของนายมันอยู่ในอาณาจักร ที่ถูกค้นพบ ด้วยตัวของนายเองอาณาจักรที่อยู่ภายในจิตวิญญาณดวงนี้อาณาจักรที่นายรู้ว่า